มาตามสัญญาแล้วนะครับ กับเกม Hello Neighbor นะครับ เย้ ซึ่งก็เกมนี้ก็คือผมได้ทราบเป็นผลโหวตไปนะครับ ว่าอยากให้ผมเล่นไหม ผมก็ได้โหลดมาแล้วนะครับ อันนี้เป็น Alpha หนึ่งนะครับ ยังไม่ใช่ตัวเกมเต็ม เพราะว่าตัวเกมเต็มเนี่ยเสียเงินนะครับ ผมจะมาเล่นแบบ Alpha ให้ดูก่อนละกัน มีอยู่ทั้งหมดสี่ Alpha นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น Alpha หนึ่งเนาะ จะเป็นไง ไป ดูกัน เป็น cutscene นะครับ เหมือนเราย้ายบ้านมาใหม่เหรอ โอ้ นั่นใครอะ รถ <laughs> เหมือนรถไม่มีคนอยู่อะ โอเค โอ้เขาส่องเรา โอ้ โอเค อันนี้คือเราต้องเปิด เอ่อ electricity เช็คข้างใน ย้ายของเข้าไปแล้วก็นอน งั้นอันดับแรก อ๋อ โอ้โห วิ่งเร็วอยู่นะ อ่ะฮะ เราต้องเปิดใช่ไหม ต่อไปเราต้อง อ๋อ กุญแจ อ่ะฮะ เราต้องเอาไปไข ไขใช่ไหม โอเค เยี่ยมเลย ทีนี้ต้องย้ายของเข้าไป เราใช้ได้ไหมอันเนี้ย เราใช้ได้ไหม โอ้ ใช้สองได้ อ่ะ โอเค เรา เราย้ายเข้าไปดีกว่า โอ้ เอา <laughs> กลายเป็นเราสองเฉย โอเค มีวิทยุครับ เก็บ อ่ะ เก็บมา เราวิ่งได้ไหมเฮ้ย วิ่งได้ วิ่งได้ แค่นี้ก็วิ่งเร็วแล้วนะ อันนี้คือเร็วมากครับ เราต้องเอาของทั้งหมดเข้าไปเลยเหรอ Move stuff inside เอิมอ่ะ เอาไม้อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ โยนทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน เสร็จแล้วเราไปนอน <laughs> โอเค press E to sleep.
บอลเกิดที่เดิมหรือเปล่า โอเค นอนมาเป็นตอนเช้าแล้ว ผมว่านะสิ่งสิ่งสำคัญมากๆที่เราจะต้องทำเนี่ย คือเราจะต้องเข้าไปตรงนี้แล้วก็ไปปิด ปิดอันนี้ครับ นี่ นี่ไปปิดพลังงานเขา เพราะว่ามันเหมือนจะมีกล้องวงจรปิดอะไรอย่างนี้อยู่แถวในบ้านด้วย โอ้ เฮ้ย เขามา เขาออกมาหรือเปล่า หวัดดีอือ หวัดดี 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 มาไม่ได้อะดี หวัดดี มาไม่ได้อะชีใช่ไหมฮ่า เขาไม่มา หวัดดี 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 <laughs> ไม่มาครับ เขาไม่มา แล้วเข้าบ้านดีกว่า ฮ่า ไม่เห็นเลย เห็นเขาบอกว่ามันมีบั๊กด้วยนะครับ ที่แบบว่า เออ เพื่อนบ้านเนี่ยสามารถเข้ามาในบ้านเราได้ แล้วเราก็ แล้วเขาจะไม่สามารถทำอะไรเราได้เลย แล้วบ้านก็จะแบบโล่งเลย ทีนี้เราจะต้องเข้าไปปิด ปิดของอะไรสักอย่างนะ ที่เป็น โอ้เขาเปิด เปิดประตูออกมา เขาไปปิดก่อน ทีนี้ พอปิดเสร็จ โอ้ my god เขามาอีกแล้ว โอ้ my god วิ่งหนีหนีเร็ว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 ด่วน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  อ้าวเขาหาย <laughs> ยังไม่มาไม่ทันละดี หวัดดีครับ อ้าว <laughs> เอาจริงคือ neighbor ของเราคือ มาทุกที่เลยครับ ไม่เข้าใจเลยทำไม เนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย โอ้โห my god ไป เนี่ยมันแป๊บๆก็มาเลยอะครับ ต้องหาห้องห้องเข้าไปแล้วก็ขึ้นข้างบนไปให้ได้ หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าเราหาวิธีทำให้เขาบั๊กอะไรอย่างนี้ไง หวัดดี เออหวัดดี หวัดดี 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 เอ้าเอ้า เอ้า อะไรอะ You must be this tall to hide เปิดได้ด้วย เอา neighbor เป็นไรอะ เอาเอาเอาเออเอาเราติดติดเออ หรือว่าเราจะต้องซ่อนเหรอ อ๋อ ใช่ ลองดู เกิดอะไรขึ้น โอเค อ่ะฮะ แล้วไง แสดงว่าเมื่อกี้ที่เราที่เรา ที่เราซ่อนแล้วเราตายอ่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้เจอฉากนี้นะครับ เราก็ยังเลยยังซ่อนไม่ได้หรือเปล่า มากันอย่างเดียวเลย เราจู้อย่างนี้ไปได้ไหม เอ้า นึกว่าได้ปะโท เข้าบ้าน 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 เออ โอเค โอเค เร็ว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  หาห้อง หาห้องสำหรับซ่อน หาห้องซ่อน หาห้องซ่อน เร็ว เข้าไป เข้าไป ปิด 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 เออ ได้ไหมเนี่ย เขาจะฆ่าเราไหม เอ้า เอ้า ทำไมตายอ่ะ ซ่อนไม่ได้อ่ะ หรือว่าเราซ่อนได้เฉพาะตอนที่เขาไม่เห็นเราเหรอ โอ้โห แล้ววางกับดักซะทั่วเลย เฮ้อ ต้องกลับไปเปิดไฟอีกแล้ว เอ๊ะ ดับไฟอีกแล้ว คือวางกับดักไว้ทั่วแบบทั่วบ้านเลย เฮ้ย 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 เขาบักแล้ว เขาบักแล้ว ตอนนี้เขาไม่สามารถทำอะไรเราได้แล้วครับ เยี่ยม แต่ว่าเราติด เราติดเขา เยี่ยม ทีนี้แหละ จังหวะนี้ <laughs> บักสักทีนอกกว่าจะทำได้ ฉะนั้นตอนนี้ก็คือถ้าเกิดว่าแคมเมล่าเราเปิดก็ไม่เป็นไรแล้ว อ้าว ประตูเขาล็อกแล้วอะ อ้าว เราเข้าไม่ ไม่ได้แล้วอะ เฮ้ย มีลิฟต์ไปชั้นสอง นี่ห้องอะไร อ๋อ ห้องนี้ เฮ้ย นี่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  เราปิด ปิดพลังงานเขาได้ครับ และเมื่อเราปิดพลังงานเขาได้ปุ๊บ เราก็ลองขึ้นไปดูข้างบนดูว่าน้ำเนี่ยมันจะแข็งหรือเปล่า เฮ้ย แข็งแล้วฉลามอยู่ไหนอะ เจ้าฉลามก็ไม่อยู่ หายไปเลย <laughs> อันนี้สโอ้นี่มันอยู่นี่ มันฆ่าเราได้ไหมเฮ้ยไม่ได้แล้ว เฮ้ย นี่กระดิ่ง ของดีเลยนะเนี่ย อันนี้อะไร หนึ่งร้อย point ได้แอปเปิลสองร้อยได้รีโมทสามร้อยได้กุญแจ เราต้องการสามร้อยนี่แหละ โอเค กุญแจไม่รู้เอาไปทำอะไรได้นะครับ โอ้ โอ้ อืม อันนี้ อ่ะ ใครปาเลย ใครปาอะไรอ่ะ มันคืออะไร วัด เฮ้ย มันปาอีกแล้ว ใครอ่ะ อันนี้เป็นเหมือนโจทย์เลขนะครับ โอเค ใครมันปา ไอ้นี่แน่เลย เก็บมา โยนทิ้งไป โยนไปให้ฉลาม นี่แน่ <laughs> โอเค หนึ่งบวกสี่ ใช่ไหม ห้า แล้วก็เก็บห้ามา เอิมแปะยังไง กด E กดวาง ไม่ใช่ กดวาง อ๋อเนี่ย เอ้า แต่วางแล้วมันตกครับ โอเค ก็แสดงว่าเราก็ต้องหาวิธีที่ทำให้มันวางแล้วมันไม่ตก ปิดได้ไหม เฮ้ย เปิด เปิดปิดไฟได้ <laughs> อันนี้อะ เราเอาของออกได้ไหม เอาของออกได้ครับ เฮ้ย เจ๋ง คืออย่างที่บอกนะครับว่าเกมนี้ secret มันเยอะ ฉะนั้น อ๋อ อันนี้เราเอาไม่ได้แล้ว คือถ้า secret มันเยอะเนี่ย เราก็ทำภายใน EP เดียวก็คงไม่หมดนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้อง โอ้ อันนี้ล็อก เราก็ต้องแบบค่อยๆทำ โอ้ อันนี้ลิฟต์เหรอเนี่ย เฮ้ย มีลิฟต์ด้วย ประตูนี้ล่ะ เอาเปิดได้ โอ้ โอเค โอเค เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ เก็บมาก่อน อะไรก็ไม่รู้ แต่ผมคิดว่าเราน่าจะต้องใช้ คือ อ๋อ มีกระดิ่งอีกแล้ว มีกระดิ่งเพียบเลย อ๋อ นี่มันล็อก คือผมคิดว่านะ มัน มัน คือมันทำยาก ค่อนข้างยากอยู่นะ ที่จะทำให้ neighbor เนี่ย มา ที่จะทำให้ neighbor เนี่ย โดนขังอยู่อะไรได้ โอ้ อันนั้นคือกล้องอะไรอย่างนี้เหรอ ทิ้งไป อ๋อ อันนี้มัน connect กัน โอเค คืออันเนี้ย คลิปนี้ผมกะจะทำแค่ฉากจบแรกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมน่าจะอัด อัดไปเลยก็แล้วกันนะครับ อีกแบบหนึ่งแบบค่อยไปอัด อัดวันเดียวกันเลยเนี่ยแหละ แต่อาจจะลงคนละวันนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยกว่าเราจะทำให้ neighbor มันมาขัง โดนขังอะไรอย่างงี้ได้มันยากมากนะครับ อันนี้ล่ะเปิดไม่ได้ด้วย งั้นเราก็คงต้องเข้ามาบ้านหลังนี้ โอเค จากนั้นเราก็เอากระดิ่งใส่เข้าไป ฮึบ ฮึบ โอ้ โอ้ นี่ไงเราได้แล้ว มาขุด ขุด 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 <gasps> มีโลงศพจริงๆ เปิด อ่ะ เฮ้ย อ๋อ อันนี้ไม่ใช่คน แต่ว่าเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ เป็นเหมือนหุ่นใช่ไหม มันต้องเอาไปทำอะไรสักอย่างแน่เลย เฮ้ย ลิฟต์ขึ้นได้แล้ว ขึ้นไปชั้นสอง ชั้นสอง ขึ้นยังไง กด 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 กดไง กดไม่ได้เหรอ ไม่รู้ ขึ้นเองก็ได้ คือคนนี้มันเหมือนครูมากเลยอะถ้าเกิดว่าเราเอามาใส่วางไว้ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย จะได้ไหม อ่ะ สมมุติเราลองเก็บห้ามา เฮ้ย อยู่ อันนี้ก็สองสามเป็นหก เก้าลบหกก็ได้สามอะ เลขสาม อยู่ตรงนี้ ใช่ โอเค มามามา สาม ฮึบ โอ้โห อันนี้ก็แปดใช่ไหม แปดเก็บมา วาง ฮึบ อู้ ปืน เอาไปทำอะไรอ่ะ ห้องนี้เหรอ ใช่ ไรเฟิล อันนี้คือปืนไรเฟิล เราต้องทำยังไง เออ วางเข้าไปแล้วก็ยิง ใช่ วางเข้าไป กดปุ่ม แล้วก็ แล้วก็ยังไง ไม่ใช่ปะโท อ่ะฮะ กดปุ่ม แล้วก็ โอ้ โอเค ยังไงเนี่ย เหมือนว่าเครื่องมันไม่ทำงานนะครับ หรือว่าเราต้องไปเปิดไฟ ใช่ เราน่าจะต้องออกไปเปิดไฟ แต่ไม่มีปัญหา เพราะว่านี่ อ่ะ อย่ามานะ neighbor โอ้ โอ้ my god ผมติด ไปไม่ได้ <laughs> เราน่าจะต้องไปเปิดไฟนะคะ ให้มันทำงาน ผมเบื่อจริงๆ ไอ้พวกนี้ ถ้าเราปานี้ใส่ เฮ้ย ได้ แล้วเราก็เก็บกลับมา ฮ่าฮ่า ฮ่า ปาใส่ แล้วก็เก็บกลับมา เรียบร้อย ง่ายดาย จะได้ไม่ต้องติดแล้ว โอเค อันนี้เราก็ปาไปเลย แล้วก็เก็บกลับมา <laughs> เราต้องมาเปิดไฟครับ โอเค ไป เฮ้ย ได้แล้ว ทีนี้เราก็กดปุ๊บ กดไง มา วางเข้าไป วางเข้าไป ฮึบ โอเค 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 มา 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 เราต้องยิงเหรอ เริ่มหรือยัง เฮ้ย มาแล้ว นั่นไง ยิง นี่ โอ้โห สามร้อยแต้มเนี่ยนะ แล้วเราได้อยู่แค่นี้ อ่ะ ยิง ยิงเข้าไป แล้วไงอ่ะ เดี๋ยว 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 อะไรเนี่ย อยู่ดีๆเราก็ได้กุญแจเลย เอามาไขอันนี้ใช่ไหม ไม่น่าใช่ประตูข้างหน้าแหละ โอ้ ไขได้ ว้าว โอ้ เป็นห้องลับที่มีกับดักด้วย เดี๋ยวนะ อันนี้ โอ้ ใช้ได้ น่าจะเป็นห้องความลับนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้เราเต็ม มันเราทิ้งพั่วไปเลย เออ โยนทิ้งไป ห้องนี้ล่ะ อ๋อ มันทะลุกัน ถึงเวลา อื้อ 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 อันนี้เป็นห้องความลับ ฉะนั้นเราก็เอาอยู่อยู่ในคลิปนี้แหละ ได้ แต่ว่าฉากจบลับนี่แหละ แล้วค่อย หืม มีกุญแจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจขอเก็บก่อน กุญแจเก็บมา มีหมีด้วยอ่ะ เออ กุญแจนี้เราคงไม่ได้ใช้แล้วแหละ เก็บมา โอเค อ๋อ นี่ไงมันก็เปิดอยู่ เฮ้ย มี pick lock หรือ lockpick อะไรก็ได้ ไฟฉายเราไม่ต้องการแหละ lockpick เก็บมา lockpick เอาไปไขประตูข้างหน้าได้ไหม ผมว่าได้ มันเป็นฉากจบแน่เลย เออ แต่ว่าถ้าเราได้ฉากจบแล้วเกมก็จะจบแล้วก็ต้องเริ่มใหม่ดี เออ ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ก็ได้ งั้นก่อนอื่นเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูความลับก่อนเลยแล้วกัน ผมว่าเราทำไปในคลิปเดียวกันเลยก็ได้ น่าจะดีกว่า คืออันดับแรกเราจะต้องเข้ามา ไม่ใช่ในลิฟต์ปะโท เราต้องเข้ามาในห้องนี้ ห้องนี้นะครับ จากนั้นเราต้อง เออ เปิดอันนี้มันจะเปิดได้ เสร็จแล้วเราก็โยนตุ๊กตาหมีเข้าไป ฮึบ นั่นแหละ อ้าว อ่ะ เอามาก่อน ย่อ โยนเข้าไป อยู่อย่างนั้นนะ แล้ว แล้วเราก็ต้องโยนอันนี้เข้าไปด้วย จากนั้นเราก็ปิด แล้วก็หมุน ได้ไหม ได้เลยไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้กุญแจเลยเลย คือมันจะมีกุญแจลับที่น่าจะได้ฉากจบลับอยู่นะครับ มันเดี๋ยวเราทิ้งหมีไปก่อน ผมไปหากุญแจมาเพิ่ม ลองเป็นกุญแจอันนี้ก็ได้ ลองดู มา จะได้หรือเปล่า เปิด แล้วก็โยนเข้าไป ฟึบ ปิด แล้วก็หมุน ได้เลยไหม ไม่ได้เลยเลยเหรอ หรือว่าต้องเป็นกุญแจบ้าน มาลองดู ใส่เข้าไป ฮึบ เอา เอามันหาย เอา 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 ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกุญแจบ้านเรานะ โอเค ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ฮึบ หมุน ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็คือไม่สำเร็จ โอเค ไม่สำเร็จ คือเอาแค่ให้รู้นะคะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนเป็นความลับของมันนะครับ ซึ่งก็ฉากจบของมันเนี่ย ผมก็ซื้อก็คืออันนี้เราก็ไม่ได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถใช้ไม่ lockpick หรือไม่ก็ใช้กุญแจอัน เอ่อ อันนี้เพื่อไปเปิดก็ได้นะครับ ก็เหมือนกัน มา อ้าว เผลอไปทิ้งใช่ ไป ไข แล้วเปิดกัน โอ้ Neighbor มา ออกมาจากบ้านเราแล้วเหรอ <laughs> โอ้ แล้วเราก็ตาย เรียบร้อย แล้วก็จบเลย
金钱看齐，墙上写着“秦香莲的三十。”